วันนี้นะคะเดี๋ยวเราพามาอัปเดตสต็อกนะคะรถ Eco Car กันค่ะพี่ๆค่ะรถเยอะๆแน่นๆแบบนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจนะคะยาริสนะคะมีให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยพี่ๆค่ะบอกเลยว่ามีทุก segment ให้พี่ๆแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นโฉมเก่าโฉมใหม่ยาริสเอทีฟเรามีให้ครบแบบนี้เลยพี่ๆติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะรีวิวให้ดูทุกคันเลยใครสนใจคันไหนเป็นพิเศษสามารถแจ้งได้เลยนี่สต็อกรถ Ecocar ของเรานะคะสี่แถวแน่นๆจุกๆแบบนี้พี่ๆห้ามพลาดเลยนะฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนพี่ๆจ๋าไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรรายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยใครสนใจไปรับชมในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะในช่อง วีออสมือสอง by ลูกหมูนั่นเองนะคะวันนี้นะคะลูกหมูพามาอัปเดตสต็อกนะคะไม่ว่าจะเป็นยาริสเอทีฟตัวยาริสนะคะเป็นตัวแฮชแบ็กนะคะหรือจะเป็น วีออสนะคะเรามีจอดเรียงรายกันอยู่แบบนี้แน่นๆจุกๆเลยพี่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจ วีออสผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะยาริสนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะขึ้นไปพี่ๆสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถนะคะติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หรือ add ไลน์มาก็ได้ส่วนใครนะคะอยู่ใกล้ๆนะคะอยากเข้ามาชมรถตัวจริงอยากมาทดลองขับนะคะบริษัทนะคะตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะค่ะเข้ามีนบุรีกรุงเทพนะลูกหมูประจำการอยู่ที่สาขานี้เป็นสาขาที่สามของบริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะคะมีทั้งหมดสามสาขาด้วยกันตอนนี้นะคะสาขาที่หนึ่งนะคะอยู่เสรีไทยหกสิบแปดนะคะสาขาที่สองนะคะอยู่เสรีไทยเก้าสิบห้าและสาขาที่สามอยู่สุวินทวงศ์สี่สิบหกที่ลูกหมูกำลังยืนอยู่ตรงนี้แน่นอนนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะวันนี้พามาอัปเดตสต็อกโดยรวมนะคะพี่ๆค่ะอัปเดตสต็อกโดยรวมของรถ Eco Car ของเรานั่นเองนะคะจอดเรียงรายกันอยู่แบบนี้มีรถให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันนะคะเรียกได้ว่ายังไงพี่ๆดูคลิปนี้นะคะพี่ๆได้ดูรถหลายคันแน่นอนไม่ใช่แค่คันเดียวแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ Eco Car ของเรานะคะนี่ถ้าเป็นโฉมนี้นะคะก็จะเป็นตัว ยาริส หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ต สมาร์ท แล้วก็พรีเมียมมีให้ครบเลยนะคะสีนี้นะคะเป็นสีเทาดำนะคะสวยเท่ดุดันมากๆแล้วก็เน้นความประหยัดน้ำมันนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะคะพี่ๆค่ะอย่างเช่นคันนี้นะคะคันนี้เป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมเลยนะ รถปียี่สิบสามไมล์ สองหมื่นห้าพัน นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแส สองหมื่นเก้าพัน นะคะได้สีเทาดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้ครบๆแบบนี้ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครนะคะกระจกสีดำนะคะข้อสังเกตเลยนะข้อสังเกตเลยของตัวพรีเมียมกระจกเขาจะเป็นสีดำนะคะส่วนตัวธรรมดาสปอร์ตสมาร์ทจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคิ้วกันศาสตร์เรามีให้แล้วเรียบร้อยนะคะภายในนะคะได้ในส่วนของเบาะหนังค่ะพี่นะตกแต่งลวดลายเดินด้ายสีเหลืองมาสวยงามมากๆพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction กุญแจ keyless ปุ่ม push start นะคะหน้าจอ Android แอร์ออโต้เกียร์ออโต้กล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครบๆแบบนี้เลย นะสำหรับตัวพรีเมียมของเรานะคะด้านหลังนะคะก็กว้างขวางนั่งสบายเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะสำหรับตัวพรีเมียมใครที่ชื่นชอบเนาะในความออปชั่นเยอะของเขานะคะก็แนะนำคันนี้ได้เลย นะคะส่วนใครนะคะมีงบน้อยอยากผ่อนเบาๆนะคะ เจ็ดแปดพัน นะคะก็จะมีตัวสปอร์ตนะคะคันนี้ตัวสปอร์ตอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะแล้วก็คันนี้นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสามไมล์ เจ็ดพัน นะค่ะสำหรับคันนี้นะคะสีดำมีนะคะคันนี้แล้วก็สีเทาดำนะคะก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะยาริส หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตรถปียี่สิบสองไมล์ สามหมื่นสองพัน คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ นะคะได้สีเทาดำไฟหน้า Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะไฟ daytime มีให้ครบล้อแม็กปัดเงา two-tone มีให้ครบแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะภายในของคันนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะพี่เดินด้ายน้ำเงินมีให้ครบแบบนี้เลยพวงมาลัยนะคะ multifunction หน้าจอ Android นะคะ
กลางวันไปกินอะไรดี
แอร์ออโต้เกียร์ออโต้กล้องหลังเซ็นเซอร์กระยะมีให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้สีเทาดำฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ
กลางวันกินอะไร
เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะส่วนคันนี้นะคะได้เป็นสีขาวนะ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ราคาไล่ๆกันเลยนะแต่ว่าคันนี้ใบสคบยังไม่มีมานะคะเดี๋ยวถ้าเกิด รู้ราคาแล้วนะคะเดี๋ยวลูกหมูแจ้งให้นะคะในคอมเมนต์ นะคะอ่ะเราไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านหลังตัว Vios นะคะ Vios เรามีให้เลือกเยอะมากนะคะพี่ๆค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัว Vios นะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry ปียี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนแล้วเรียบร้อยนะคะได้เป็นล้อกระทะนะสำหรับคันนี้ นี่ภายในนะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะผ้าตกแต่งลายมาให้แบบนี้แล้วเรียบร้อยพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะวิทยุเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้แอร์แบบ manual นะคะเกียร์ออโต้นะกระจกปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะเราไปดูกันต่อเลยนะคะไปดูคันล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะคะตรงนี้มีแต่ล้อกระทะนะคะเดี๋ยวหาคันล้อแม็กให้ดู นะคะพี่ๆค่ะรถเยอะมากนะคะ Vios นะอ่ะมาเจอแล้วคันนี้ นะคะราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้จะได้ในส่วนของล้อแม็กแล้วเรียบร้อยภายในเหมือนกันหมดเลย นะพี่ๆรถมีเยอะมากสีขาวก็มีนะคะคันนี้ได้ตัวมิดนะ คันนี้นะคะได้ตัวมิดไปใช้งานเลย นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้นะคะ Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะแต่ว่ารถคันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะพี่ๆขาพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะหน้าจอ Android Air Auto Gear Auto นะคะภายในตกแต่งลายด้วยสีดำตัดกับสี rose gold เบาะหนังแล้วเรียบร้อยกล้องหลังเซ็นเซอร์กะระยะมีให้ครบๆเลยนะคะพี่ๆขาสำหรับคันนี้นะ อ่า อ่ะเราไปดูกันต่อเลย นะคะพี่ๆ Vios มีค่อนข้างเยอะพี่ๆอย่างที่บอกเลยนะคะว่ารถเนี่ยเยอะจริง นะคะรถเข้ามาเยอะจริง นะคะยังไม่พอตรงนี้นะคะเรายังมีตัว Yaris นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะตัว Smart ได้ปียี่สิบเอ่อยี่สิบสี่ไมล์ สองหมื่นแปดพัน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท นะคะสีขาวมุกสวยมากๆเลยได้ตัว Smart ไปใช้งานด้วยนะสำหรับคันนี้ภายในเบาะหนังนะคะตกแต่งลวดลายยาริสสวยงามเลยคุมโทนสีดำหน้าจอยังไม่ได้แกะเลยพี่นะคะสำหรับคันนี้ สี่แสน นะคะคันนี้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะสีขาวมุกสวยๆเงาเงาวาวๆฉ่ำๆแบบนี้เลย นะคะนี่ นะคะเรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะคะอัปเดตสต็อกคร่าวๆกันเพราะว่า วันนี้นะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะคะเพราะว่าคนถ่ายคลิปเยอะมากนะคะเรามาอัปเดตสต็อกก็เกรงใจพี่ๆเขาด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับใครสนใจ Vios นะของหนูมีนะคะมีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะแล้วก็ราคาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะใครมีงบไม่เกิน สองแสน อยากซื้อสดจัดได้เลยนะคะ Vios มีให้เลือกเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะและรุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นๆนะคะลูกหมูยังมีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันพี่ๆขาโซนด้านหน้านะคะก็จะเป็น Altis เออเป็น Camry นะคะพี่ๆขายาริสเอทีฟก็มีให้ นะ โซนนี้ก็จะเป็นตัวยาริสเอทีฟนั่นเองนะคะมีตัวสปอร์ตตัว Smart ตัวพรีเมียม luxury เรามีให้ครบเลย นะคะชอบสีไหนอะไรยังไงทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลย ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะพี่ๆค่ะขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโร รายได้สองเท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะมีเครดิตไม่มีเครดิตมาคุยกัน ถ้าใครเป็นอาชีพฟรีแลนซ์แต่ว่ามีบัตรเครดิต ใช้มาเกินปี ก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆขาฝากไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตสต็อกคร่าวๆกันนะคะนี่มาด้าเราก็มี นะคะมาด้าเราก็มีให้นะมีให้ครบทุกรุ่นเลยพี่ๆค่ะฝากไปด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง หรือแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ในการอัปเดตของลูกหมูนั่นเอง วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ